ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Honkai Star Rail กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ ผมก็จะมาแนะนำการสร้าง relic แบบเลือกออฟได้ เราจะเลือกเอาได้เลยว่าเราจะเอาเซตไหน และออฟที่เราต้องการเนี่ยเป็นแบบใด เพื่อให้ตรงตามสายและง่ายต่อการเล่น ตัวละครจะได้เก่งขึ้น และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin Summoner War Chronicle Genshin Impact Ragnarok X Next Generation และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าอยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้าง ก็สามารถทักไปที่FANPAGE Facebook PowerPay หรือถ้าไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ โดยพื้นฐานแล้วนะครับการสร้าง relic เนี่ยก็จะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเพื่อนๆถึงเลเวล 40 หรือระดับความสมดุลอยู่ที่ 3 เมื่อเรามาถึงแล้วเราก็เข้าสู่การผสาน เขาจะอยู่หน้าเมนูที่ 4 เลยครับเขาก็จะมีเมนูให้เราเนี่ยผสาน relic เลือกเอาว่าเราจะผสาน relic ธาตุไหนความสามารถเป็นแบบไหน หรือจะผสานจักรวาลเอาก็ได้นะครับทั้งในส่วนของตัวลูกแก้วแล้วก็ตัวเชือก การที่เราจะฟาร์มหาจักรวาลให้ออฟตรงตามสายของตัวละครที่เราต้องการเนี่ยจะได้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าเขาจะมีหลากหลาย status ยิ่งในส่วนของลูกแก้วเนี่ยมีเป็นพวกธาตุด้วยนะ เพิ่ม damage กายภาพเพิ่ม damage ไฟเพิ่ม damage น้ำแข็งเพิ่ม damage สายฟ้าเพิ่ม damage ลมเพิ่ม damage ควอนตัมเพิ่ม damage จินตภาพค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียวนะครับแน่นอนว่าโดยพื้นฐาน relic ของอุปกรณ์เนี่ยถ้าเป็นในส่วนของลำตัวก็จะมีออฟหลากหลายด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็น SP Attack Def อัตรา critical cri damage ปริมาณการรักษาอัตราการสร้างสถานะ มันไม่เหมือนกับพวกศีรษะนะครับที่จะมีออฟเดียวตายตัว นั่นก็คือ SP เป็นหน่วย หรือจะเป็นถุงมือนะครับก็จะมี Attack เป็นหน่วยแบบตายตัวนะครับแต่ลำตัวเนี่ยเราก็ต้องไปฟาร์มเพื่อคัดสรรหาออฟที่เราต้องการมา หรือจะเป็นในส่วนของรองเท้านะครับเขาก็จะมีให้เลือกถึง 4 ออฟที่กว่าที่เราจะสุ่มได้มานะครับซึ่งในส่วนของ relic ทองพวกนี้นะครับเราจะเริ่มฟาร์มหาได้ก็ต่อเมื่อเราถึงระดับความสมดุล 3 หรือตัวละครเลเวล 40 เวลาเราไปลงฟาร์ม relic ก็จะมีโอกาสได้รับ แต่ส่วนมากจะตายตัวอยู่แล้วนะครับ 1 ชิ้น ส่วนจะได้ออฟตรงไหมท่าตรงไหมอันเนี้ยบอกเลยว่ายากนะครับแต่ด้วยความที่ว่ามีระบบผสานเข้ามาใช่ไหมเราสามารถเลือก craft ได้ การที่เราจะ craft relic พวกนี้เราสามารถเลือกได้เลยนะว่าเราจะเอาส่วนไหน แต่ในการ craft เราก็ต้องใช้วัสดุ relic remain ชิ้นส่วน relic ที่แตกหัก เราจะได้ต่อเมื่อเราทำการย่อย relic หรือถอดแยก relic ที่ไม่ได้ใช้นะครับเนี่ยเวลาเราใส่ไปก็จะได้อยู่ที่ 10 สมุดด้วยกัน สังเกตที่ล่างขวาเลยครับ ในการที่เราจะ craft relic 1ชิ้น ต้องใช้เศษเนี่ย100 เศษด้วยกัน หรือก็คือเราต้องย่อยอุปกรณ์สีส้มนะครับ10 ชิ้นต่อการ craft 1ครั้ง <laughs> เรียกได้ว่าเดือดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ส่วนในกรณีที่เราอยากได้ออฟตามที่เราต้องการ เราสามารถเลือกได้เช่นกันนะครับ แต่เราต้องใช้นาฬิกาทราย Self Modeling Resin ซึ่งอันเนี้ยเราจะได้ยากมาก เพราะเราจะได้รับจากเกียรติยศนิรนาม หรือก็คือ Battle Pass นั่นเองนะครับ หลังจากที่เราเก็บ Level Pass หรือเกียรติยศนิรนามเรียบร้อยถึง 40 ก็จะสามารถได้รับ 1 ชิ้นนะครับ 1 ชิ้นต่อ 1 part ฉะนั้นในส่วนนี้เราก็ควรจะต้องเลือกออฟหลักให้ดีๆ ให้เลือกออฟตัวละครตามที่เราต้องการเข้าไว้นะครับ คือในส่วนนี้เราต้องไปนั่งดูก่อนนะครับว่า เราเป็น main ตัวละครไหน เราอยากเล่นตัวละครไหนเป็นตัวหลัก เราทำตัวละครไหนมา ส่วนที่คุ้มค่านะจะเป็นในส่วนของตัวละคร damage เพราะผมจะแนะนำให้ผสาน relic ในส่วนของลำตัวก่อน เพราะจะมีออฟค่อนข้างหลายอันนะครับ อย่างที่เกริ่นว่าการฟาร์มเนี่ยหามันค่อนข้างยาก ถ้าเราจะเอาให้ตรงสายและออฟสำคัญนะครับที่ควรหาแล้วก็คือจะเป็น cri damage หรือจะเป็นอัตรา critical แต่ cri damage เนี่ยจะออกยากที่สุดแล้วฉะนั้นการ craft damage critical จะดีกว่าถ้าเป็นตัวละคร damage นะครับในส่วนของการเลือกออฟส่วนอื่นยังพอฟาร์มหาได้นะ แต่ส่วนลำตัว ฟาร์มอย่างให้ออก cri damage ส่วนออฟรองเนี่ยก็ไปลุ้นเอา ว่าเราจะได้ออฟดีหรือเปล่านะครับอ่ะในที่นี้ผมก็จะเลือกเป็นแบบนี้แล้วกัน เลือกครับลำตัวให้หยานชิง แต่ถ้าออฟเราไม่ถูกใจเราสามารถกดเปลี่ยนตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับ แต่ผมถูกใจแล้ว ผมจะทำการประสาน การประสานก็จะใช้ 100 เศษของ relic เป็นพื้นฐานนะครับ ส่วนในการมันเอาไว้ล็อกออฟบนว่าเราจะได้ damage critical แบบแน่นอนนะครับ จากนั้นก็กดประสานเข้าไป ยืนยันครับวิง มาแล้ว ผมก็ต้องมาลุ้นออฟล่างสินะ ว่าจะออกตรงตามที่ผมต้องการหรือเปล่า โอ้โห ออฟล่างอย่างแย่ <laughs> คือมันไม่มีพวกเอฟเฟกต์ทำลาย โจมตีเปอร์เซ็นต์ อัตรา critical ไม่มีเลยนะครับ อีกทั้งยังเป็นแค่ 3 ออฟด้วยนะ โอ้โห แบบนี้อีก 100 ผมก็คงต้องเก็บไว้ก่อน อาจจะเอาไปเลือกครับ ในส่วนของนมตัวให้ฮิเมโกะเพื่อจะได้ของดีมา งั้นก็ craft เลยแล้วกันนะครับลุ้นเอา แบบไม่เลือกออฟ ออฟอาจจะดีกว่าก็ได้ปลึบอันบนอัตรา critical ครับ เอ้ย แต่อันล่างเนี่ย SP เอามาทำไม น่าจะได้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ damage critical มากกว่านะ แต่ก็น่าจะพอใช้ได้อยู่เพราะมันติดความเร็วมา 2 การที่จะหาความเร็วได้เนี่ย ค่อนข้างยากหน่อยนะครับ <laughs> หมดเลย แน่นอนว่าเมื่อได้ของตามที่เราต้องการมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาทำการสลับสับเปลี่ยน แล้วผมก็ต้องมาอัปเกรดเลเวลให้เขาก่อนนะครับ ลองดูก่อนว่าบวก3เนี่ยจะออกออฟใหม่ที่ดีขึ้นไหม หรือว่าจะลงออฟเดิมที่มีอยู่ ได้ออฟต้านทานสถานะ เอามาทำขืออะไรครับ นี่มันสายต้านทานชัดๆ เอาจริงว่าดูจากทรงแล้วผมอาจจะต้องไปใช้ของสีฟ้าก่อนนะ <laughs> ฆ่ากันดีกว่า แต่ลองอัพบวก6ไปดูก่อน ได้ def มาอีกแล้ว damage critical แต่ def ทำใจยากเลยนะครับแบบนี้ งั้นเดี๋ยวผมลองเสริมพลังสีฟ้าดูสิ แล้วสรุปเราสร้างสีทองมาทำไมครับนี่ ดูยังมีโจมตีต้านทานสถานะ ดูแล้วก็ไม่ได้แย่เลยครับ ถ้าใส่อันนี้ไปก่อน มาได้อัตราคิมาต้อง 1% อัพไปบวก 9 นี่ฮะ เอฟเฟกต์ทำลายล้างยังมาอีก คิดดู <laughs> ไปค้ามาทำไมเนี่ยสีทอง เมื่อมองแล้วก็ต้องทำใจอะนะ แต่ยังว่าถ้าใส่สีทองมันก็จะถึกขึ้น และเราก็ยังสามารถบวกไปถึง 15 ได้ด้วยฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับกับเกม Honkai: Star Rail จะชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม